ลูกค้า Bajaj400 คันนี้ก็เดินทางเข้ามาทำการ service เปลี่ยนซีลเซ็ตน้ำมันโช้คหน้า เปลี่ยนชุดลูกปืนแผงคอ และทำการเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์กับทางร้านเรานะครับ ซึ่งลูกค้าก็เลือกเป็นตัวลูกปืนคอแบบ taper นะ และในส่วนของโซ่สเตอร์เนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็นชุดโซ่ RK และสเตอร์จอมไทยนะครับผม โดยโช้คของรถรุ่นนี้ก็จะเป็นโช้คแบบ upside down กระบอกใหญ่นะครับทุกคน แกนจะมีขนาดใหญ่ถึง 43 มิลเลย เลยทำให้ซีลของรถรุ่นนี้จะเป็นขนาดที่หาได้ค่อนข้างยากเลยนะ ทางร้านจำเป็นต้องทำการสั่งซีลจากต่างประเทศ เพื่อที่จะมา service รถรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยทางร้านก็จะมีเครื่องมือพิเศษสำหรับการเปิดฝาและถอดประกอบโช้ครถรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม รับรองได้ว่าไม่มีปัญหาเรื่องโช้คเป็นรอยอย่างแน่นอน ซึ่งทางร้านก็จะใช้เวลาในการ service โช้คเพียงคู่ละ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าสามารถมารอรับที่หน้าร้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องทิ้งรถ และในการ service แบบนี้ทุกครั้งเนี่ย ทางร้านก็จะทำการแกะชิ้นส่วนต่างๆของโช้ค แผงคอและบริเวณสเตอร์หน้าออกมาล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดทุกชิ้นเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด พร้อมทั้งทางร้านก็จะทำการเซ็ตน้ำมันและขันปอนให้น็อตทุกตัวกลับให้ตรงตามค่ามาตรฐานที่โรงงานกำหนดไว้เลยนะ รับรองได้ว่าตรงตามมาตรฐานทุกขั้นตอนอย่างแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะนำรถเข้ามา service แบบนี้บ้าง ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านเลยก็ได้นะ หน้าร้านมีสาขาเดียวตั้งอยู่ที่กรุงเทพเขตหนองจอกนะครับทุกคน